Yeah.
สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้นะคะเราจะมา Unbox อุปกรณ์จากแบรนด์ Mikrotik กันค่ะ จะเป็นรุ่นไหนแล้วก็หน้าตาเป็นยังไง ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ และรุ่นที่เราจะนำมา Unbox กันในวันนี้นะคะ ก็รุ่น RB 5009 UG S IN จากแบรนด์ Mikrotik นั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเข้าสต็อก Easy Network ทีไรนะคะ ของหมดทุกทีเลย วันนี้นะคะแฮปก็เลยรีบหยิบนะคะมา Unbox ให้กับทุกท่านก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าสินค้าด้านในเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง เปิดกล่องมานะคะก็จะเจอกับคู่มือค่ะ แล้วก็จะเจอกับเป็นปลั๊กไฟนะคะ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ค่ะ แล้วก็ด้านล่างกล่องนะคะ เขาก็จะมีเป็นอุปกรณ์เจาะยึดมาให้นะคะ บางทีท่านอาจจะมองไม่เห็นนะ อาจจะยกไส้ในข้างในมันออกก่อนนะคะ RB 5009 UG S IN นะคะ เป็นเราเตอร์ที่ใช้งานบน Router OS เวอร์ชัน7 เท่านั้นค่ะ มาพร้อมกับลายเส้น Router OS Level 5 ค่ะ ตัวนี้นะคะจึงเหมาะกับการใช้งานในองค์กรขนาดเล็กถึงขนาดกลางค่ะ โดยจะรองรับ User ได้ประมาณ 100-200 Client ได้สบายๆเลยค่ะ มีโครงสร้างสถาปัตยกรรมแบบ ARM ขนาด 64 บิต ขนาด 4 core นะคะ ให้แรมแล้วก็ Storage มาถึง1 กิกแบบจุกๆเลยค่ะ มาพร้อมกับพอร์ต Gigabit Ethernet 8 พอร์ตค่ะ โดยแบ่งเป็นพอร์ต 2.5 กิก 1 พอร์ต และพอร์ต SFP Plus 10 กิก 1 พอร์ต และก็มีพอร์ต USB Type A มาให้อีก 1 พอร์ตค่ะ และก็จะมีปุ่มรีเซ็ตนะคะ ที่กดได้สะดวกยิ่งขึ้นกว่ารุ่นอื่นๆค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ รุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะรองรับไฟได้ถึง 3 ช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น DC Jack นะคะที่อยู่ด้านหน้า หรือจะเป็น Terminal Pin ด้านข้างนะคะ สีเขียวๆ แล้วก็สามารถจ่ายไฟ PoE in นะคะ ตามมาตรฐาน 802.3 AFAT ได้อีกด้วยค่ะ และรุ่นนี้เนี่ยมีความพิเศษสุดๆเลยนะคะ ตรงที่ CPU นะคะจะมีการปรับโหมด auto นะคะ ในกรณีที่อุปกรณ์ทำงานหนักค่ะ ตัว CPU นะคะจะ overclock ขึ้นมาที่ความเร็ว 1.4 GHz ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะใช้งานอุปกรณ์ปกติเลยเนี่ย ตัว CPU ของอุปกรณ์นะคะ ก็จะ clock อยู่ที่ 350 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ จึงทำให้อุปกรณ์เนี่ยไม่ร้อนแล้วก็ประหยัดไฟมากขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับอุปกรณ์จากแบรนด์ Mikrotik รุ่น RB 5009 UG บวก S บวก IN รุ่นนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจสินค้าแบรนด์ Mikrotik นะคะ หรือสินค้า network แบรนด์อื่นๆ ก็สามารถติดต่อได้ที่ Easy Network ได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากติดตามพวกเราได้ที่ www.easynetwork.co.th Facebook Fanpage Easy Network Line Official Account @EasyNetwork แล้วก็ YouTube Channel Easy Network นะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากทาง Easy Network ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
No.